นะครับต่อมานะครับเมื่อเราพร้อมวาดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลองวาดรูปนี้กันดูนะครับก็จะเป็น object ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ต้องทำตามยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการสร้าง layer นะครับแล้วก็ จะมีเส้นของ center line เพื่อสร้างของแกนของวัตถุนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยเส้นวงกลมตรงนี้นะครับแล้วก็ทำภาพฉายนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้คือเป็นในส่วนของ layer นะครับตรงนี้ก็จะเป็น layer property นะครับเพื่อที่เราจะ assign layer เข้าไปนะครับเอาละทีนี้ ที่ layer ตรงนี้นะครับตรงนี้ current layer คือ0อยู่นะครับก็คือ layer คือเหมือนกับเรามีปากกาหลายๆเล่มนะครับก็คือไว้วาดงานทีนี้เราจะมีเอาปากกาอีกแบบนึงก็คือจะเป็นปากกาที่ไว้ทำเส้น center line นะครับตรงนี้ผมเลือก new นะครับ ตรงนี้เราผมก็กด F2 นะครับเข้าไปหรือเมื่อคลิกก็ได้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนเป็นชื่อว่า CL นะครับซึ่งในความหมายผมให้ว่าคือ center line นะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้ครับ color คลิกมานะครับแล้วก็มาเลือกสีนะครับตรงนี้ มาใช้ที่เบอร์ 8 นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ line type นะครับจะเป็นเส้นที่เราต้องการให้ออกมานะครับแล้วก็เลือก continue นะครับ ปรากฏว่าตรงนี้มีเส้นเดียวใช่ไหมครับแล้วก็มาเลือกที่ load นะครับ แล้วก็คลิกสักตัวนะครับอย่างที่โหลดแล้วกด Ctrl A นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับเส้นก็ถูกโหลดออกมานะครับทีนี้ไปดูที่ Center Line ตรงนี้นะครับ select ไว้นะครับแล้วกดโอเคนะครับเส้นก็จะเปลี่ยนเป็น Center Line นะครับทีนี้ double click นะครับเพื่อเซตเป็น Current Layer นะครับ แล้วก็ปิดไป ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะเริ่มวาดแล้วนะครับแต่อันดับแรกนะครับให้รู้จักตรงนี้ก่อนนะครับในบริเวณ Model Space ตรงนี้นะครับจะมีแกน x แกน y นะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าหากว่ามองมาทิศทางที่มาทางหน้าเราเนี่ยจะเป็นแกน z นะครับทีนี้เวลาวาดงานเนี่ยก็เลย เพื่อที่จะทำให้งานไม่มีปัญหานะครับผมเลยจะนิยมใช้เป็นการกำหนด coordinate ในการกำหนดเส้นนะครับตรงนี้ผมมาเลือกที่ line ก่อนนะครับ คลิกที่ line นะครับตรงนี้คลิกซ้ายนะครับแล้วก็พิมพ์ 0, 0, 0 นะครับเพื่อที่จะระบุทางตำแหน่งของแกน x แกน y และแกน z ให้อยู่ในตำแหน่งที่ 0 หรือ coordinate 0 นั่นเองนะครับหลังจากนั้นคลิก enter 1ครั้ง นะครับ ก็สังเกตว่าเส้นเขาจะวิ่งไปที่ coordinate x y z กับ 0 ทันทีนะครับและทีนี้ในการที่เราเปิดในส่วนของ Dynamic Block ก็จะมีส่วนของ ตัวเลขวิ่งอย่างนี้อยู่ด้วยนะครับทำให้เราสะดวกในการตั้งค่านะครับทีนี้มาดูที่รูปนะครับ อันแรกนะครับเราจะสร้างคือเส้นตรงนี้นะครับระหว่าง center line นี้ถึง center line นี้นะครับระยะคือ70ตรงนี้หน่วยเป็นมิลนะครับ ทีนี้กลับมาที่ แบบนะครับเราก็พิมพ์ไป70 ขออภัยนะครับทีนี้ผมวางไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็คือเส้นเนี่ย ตอนนี้เมื่อกี้น่าจะสัก 70 กว่าๆนะครับ ทีนี้ผมก็มาแก้ไขเส้นใหม่โดยที่ไม่ต้องวาดใหม่นะครับ ผมก็มาคลิกที่ endpoint ตรงนี้นะครับ คลิกซ้าย1ครั้งเขาก็จะ snap เข้านะครับ แล้วกดแท็บนะครับ 1ครั้งเพื่อที่จะเข้าไปที่นี่แล้วเปลี่ยนค่าเป็น 70 นะครับ โอเค เราจะได้ 70 ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อผมเช็คระยะนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 70 นะครับ โอเค ผมยกเลิกไปก่อนนะครับ